สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้แม่ตีมาขุดจิโร่แล้วมัน
วันนี้แม่ซีมาเฮ็ดหยังเกาะ
ขุดจิโร่
สบายดีเด้อพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมพี่น้องช่องบ่าวโตเนาะ
ขุดกับแม่ยังก็เพิ่นเว้านะ แม่นเลย
วันนี้แม่ซีเพิ่นจะมาขุดจีโป่มพี่น้องเอ้ย
แม่นเลย
มันมีบ่แม่แถวนี้แม่
มีก็บ่หลายแล้วที่เขาขุด
เพิ่นมาขุดจีโป่มเด้อพี่น้องในบ้านเนาะเขาบ่ให้บ่แม่ ผู้มาครับเด้อพี่น้องญาติเพิ่นพวก
ได้
ได้บ่แม่มันโตใหญ่บ่
มันน้อย
พี่น้อง จีโป่ม คือบ่พาบับไปขุดวางตัวเฮาพาไปนะ
ไปก็ให้ไปเลยให้ได้
คือบ่ไปซะ
โอ้โหฮะ
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปได้แม่คอยนี่ คอยนี่ มันมีบ่แม่
มีหมดเลยนี่เขาขุดอยู่
เด้นี่
เด็กขุดเบิ่ง เขาเห็นเขาก็สิห้ามคือกันนั่นแหละ เขาเห็น
<laughs> ขุดจีโป่มพี่น้อง
คือบ่เห็น
มีซะบ่แม่ แม่เป็นขุดแถวนี้เด้อพี่น้องเขาก็พากันมาขุดอยู่เนาะแม่แถวนี้เนาะ เขตนี้ทาง เพิ่นก็พากันมาขุดอยู่เด้อพี่น้องเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้ให้ดอก
บ่ได้ให้แล้ว เด่น แม่นหมดเลยนี่ หวยนี่ ผู้อยู่ใส่ขุดไปเลย
ขุดไปเลยวะ
แล้วเห็นหูเนาะ นี่
แบบนี้ก็มีเนาะ
บ่เห็นหวย
ขุดจีโป่ม เดี๋ยวไปเบิ่งอาเพิ่นก่อนพี่น้องว่าเพิ่นขุดหยังเนาะ
มันกดตัวไป
ได้อยู่บ่บับ
ได้อยู่หลายหาเขามาขุด
ได้อยู่บ่หลาย
ตัวน้อยตัวใหญ่
น้อยๆตัวใหญ่ มันมีบ่บับก็คือพากันมาขุดอยู่นี่พี่น้อง
นี่แหละ
ผู้เขาพากันขุดพี่น้องเอ้ยแม่นหมดเลยเด้อนี่ มันคือมาเกิดแต่อยู่ในนี่เนาะ
มันเป็นนอนแดงเป็นนอนแหละ
มันเป็นโนนบ่
มันเป็นนอนแล้วมันโผล่มานี่น้ำมาท่วมมัน
มันเป็นโนนเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
ลายไหน หากินตาม
อยู่บ่อนเขาไปนั่นบ่ได้ว่า
ประเพณีบ้านเฮามันสบาย มันก็จะขึ้นมา
ถ้าว่าอยากไปเดี๋ยวพาไปให้แม่เอาพาไปขุดนะ
โอ้ย มีเวลาก่อนยังบ่ได้อันนะงัวยังบ่มีผู้เลี้ยง
ไปก็หาหลายอย่างเลยหน่อไม้ก็มีได้เห็ดละโงกก็ออก
เฮ็ดละโงก
โอ้มันหมดแล้วเห็นละโงกหมดแล้ว
เห็ดปวกนะมื้อน่ะเขาเอาออกมาบ่ได้เป็นกระตา
ว้ายอยากไปเลยเนาะ
อยากไปบ่
หาเป็นแห้งได้
ไปแล้ว ได้สิได้อย่าลิ้นแม่ว่าสุกปรก
มีอยู่แล้วบ่เบย
หวยน่ะบ่ได้ว่า เราเป็นมันอยู่รับคนมา
มันดินเขาถมมันดินเขาถมแล้วมันก็ขึ้นมาเด้มันย่านน้ำย่านหยัง
เฮ้ ญาติน้ำญาติหยังเนาะ
แม่นแหละ แม่น
เด้
พากันขุด แต่ตามที่เห็นเขามาขุดหลายเด้อพี่น้องเขตนี้ แม่นหมดแถวนี้เขามาขุดเนาะจีโป่มพี่น้องเอ้ย เพราะช่วงยามพ้นแห่งหลายเนาะบัดมาเขาเห็นมานั่งขุดเนาะ ว่าเกือบหมดบ้านพี่น้องมาขุดแถวนี้ โอ้แม่นหมดพี่น้องมีแต่ฮูจีโป่มเลยพี่น้องพวก เขาขุดนี่
อันนี้ถึงแหละ
เด้แม่นี่ เบิ่งพี่น้องแม่นมาเลยคุมจีโป่ม
บ่ได้เลิกบ่ได้เนาะ
แค่ทาง สบายเลย ตอนนี้เขาก็จะขาย
พี่น้อง คอยจีโป่มมาเลยได้นี่
แม่นหมดได้ตีนแต่เด้อหมดพุดบ่ได้ หมดพี่น้อง
แปลกเนาะมันมีแต่อยู่นี่พี่น้องบุ <laughs> มีแต่ควายจีโป่มเด้อพี่น้อง
หลอกเขาก็
เกิดไปนี่ครับเกิดเนาะ เด้ได้แม่ นี่
โมแม่นได้
ขุดเบิ้ง
บ่แม่น
นี่เด้นี่เด้
นี่แม่นแบบนี้
นี่ จีโป่มพี่น้องเอ้ย ขุดแบบนี้เลยเนาะ แถวบ้านพี่น้องสุดแปลกเลยพี่น้องเอ้ย
หากินแค่ทางก็ได้กิน
หาแถวแคมทางก็ได้กินเนาะเบิ่งเนาะครับ ปลาตัวใหญ่เด้นี่ใหญ่กว่านี้ได้อยู่นั่นน่ะซูซีกว่านี้
ยากกว่านี้ก็มี มันสิเป็นตัวผู้อันนี้มันเป็นตัวแม่
แปลกเนาะ เฮาก็เพิ่งเคยเห็นนั่นแหละมันเกิดว่างเดียวนี่เนาะ
เออมันเกิดว่างเดียวบ่เคยเห็นจักเทื่อ หาก็มาเห็นปีนี้
มากับแม่สีเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นเคยมานำกันเนาะ เด้อบับนี่ คอยนี่ โอ้มีแต่คอยแม่เนี่ยบ่เห็นนี่ เออพี่น้องมีแต่คอยจีโป่มเด้อพี่น้อง สุดแปลกเลยพี่น้อง พี่อยู่พี่บักกะลายคอยสี่คอยซ้ำคอยผม <laughs> ขุดในแคมทางพี่น้องแปลกอะไรแบบนี้ก็มีเนาะ เต็มพี่น้องแต่ว่ามีดำคอยสองสามคอย ยังว่าอยู่ได้พี่น้อง อันนี้เขาเข้ามาขุดนี่เกือบได้เป็นพันโตแล้วบ่จักนี่
ว่า
แต่บ่กลัวอีกเนาะบับ
เออ
กลัวแล้วพี่น้องเป็นพันโตอยู่นี่นะ เขามาขุดช่วงยามฝนเนาะมันต่ำเนาะ
เออ
<laughs> แม่ซีเอิ้นพี่น้อง หาโตมื้อเช้านี่บ่เห็นเด้อพี่น้องมาพี่เนาะมาขุดจีโป่ม นี่อาบับอันนี้ก็คอยมันได้นี่ขนาดนี้
พูดแล้ว เราบ่มีปัญญาพูดมาแล้วเมื่อย เป็นหยังยายหมดครบบ่ หมดครบเจ้าก็บ่ต้องครบบ่มีหมด
หมดพอ
หากินภาษาบ้านเฮา
หากินภาษาบ้านเฮาเนาะ
ซื้อกะ บ่มีปัญญา สามโตต่อพันกีบ
3 ตัวต่อพันกีบบ่
เออสามโตพัน
10 ตัว10,000ได้จักตัวซะ
30โต
30 ตัวบ่30 ตัวต่อ 10,000เด้อพี่น้องต่อ40 บาทเนาะ ประมาณนี้เนาะ ต่อ35 บาทประมาณนี้แหละพี่น้อง
คิดเลยนะ
มีแต่ควายจิหล่อเมื่อไหร่เนี่ยเขาหาบ่เป็นนี่นี่ ในมือเขานี่ก็แม่นนะแบบนี้ ออกมาข้างนอกพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็เลยบังเอิญ เห็นแม่เพิ่นเนาะเห็นคุณแม่เพิ่นกับ อาเพิ่นมาขุดจีโป่มพี่น้องเอ้ย แปลกเนาะพี่น้องบ่าวโตนะก็เคยเห็นแบบนี้เนาะมามันเกิดวางเดียวกันนี่เกิดในแคมป์ทางบ้านเฮา ปกติมันเกิดแถวป่าเนาะบ้านเนาะ
แถวป่าแถว
ว่าเกิดอยู่ในบ้านเนาะเกือบหมดบ้านพี่น้องเขามาขุดเนาะ
เพิ่งบ้าน
ครึ่งบ้านพู
เขาขุดเอาหม่องเดียว
<laughs> ขุดเอาหม่องเดียวพี่น้อง เด้แม่นี่ควายนี่ มีแต่ควายจีโป่มเลยพี่น้อง
ปีนี้มันเมื่อยเลย เมื่อยแล้วยายเมื่อยแล้ว
ยายเมื่อยแล้ว
เฒ่าแล้ว สุขภาพยายก็บ่แข็งแรงแล้ว
หน้าบับแล้วเลยบ่
แล้ว
แล้วเลยพี่น้องเอ้ย อาบับเฮ็ดจักวางอาบับปีนี้เฮ็ดนาทำนา
เฮ็ดหม่องเดียวหั้นแหล้วมันบ่มีปัญญาซื้อน้ำมันใส่แล้วก็บ่มีปุ๋ยใส่ก็เฮ็ดหม่องเดียวนี่ก็ยังบ่พอปุ๋ยก็หาได้สอบเดียว
เฮ็ดแต่เทิงหัวนี่ละวะ เฮ็ดอยู่เทิงหัวนี่ละวะ
เออ หาก็ได้ใส่ปุ๋ยสอบหนึ่ง
ได้จักสอบปีหนึ่งอะบับ
ปีมันบ่ได้มันก็50ปลายปีมันได้มันก็60สอบ
60 สอบเนาะ
บ่หลาย
แม่นละใครก็ไปซื้อข้าวอยู่ในโรงสีได้แพงในช่วงนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยแต่
เป๋าละ 3-4 แสนพู้นเดี๋ยวนี้ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
คนหลาย ช่วงนี้มัน450,000แล้ว
450,000เลย
เออ
ว้า1,000 บาทเป๋าละพันเนาะ
เปล่าละ1,000 บาท
เป๋าละ1,000 บาทพี่น้องเอ้ยแพงแพงแพง
ยามฝนแห่งสิแพงมันฮอด500,000พุ่นยามฝน เดือน9เดือน10
เดือน 9เดือน 10เนาะ
เออ หาเงินใช้หวั่นไหวกันซื้อข้าว เฮ็ดนาก็บ่กุ้มกินนาบ่กว้างบ่ขวาง
แม่นเลยเนาะ
ไปสิ ปีนี้แห้งลุก น้ำมันแพงปุ๋ยก็แพง
ปุ๋ยก็แพง แม่นแหละ
กี่สอบหนึ่ง250,000 200,000
เดี๋ยวนี้สิบ่กินหยังแหละกินแต่ผักกับอันนั้นแหละ มันแพงโพดพี่น้องเอ้ย
หยัง ของกินฮะ
เออ
แพงอยู่แล้ว
ไข่กะแตะเท่าใด60-70แหละ
ไข่ตัวน้อยๆดูก็60-70 บาท 60-70 พัน
<laughs> แตะหนึ่งพี่น้องแตะละเกือบ100 บาทเนาะป๊าแพงเด้อพี่น้อง
เป็นหยัง
ไข่
มันคือโตหนึ่ง200 บาทไก่
แม่นแหละ
คันโตแม่มันก็คือ300 บาท 400 บาท
อืม
ไหว
บ่ไหวเนาะ
หากินแบบนี้แล้ว
แม่ซีเฮาพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวโตก็ขอจบขอลาพี่ๆไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวโตก็พามาเบิ่งสุดแปลกเด้อพี่น้องมันเกิดจี่โป่มเกิดแถวบ้านพี่น้องเอ้ย อยู่นี่เขาเกิดมาขุดนี่ กายพันโตเลยพี่น้องเอ้ยเขามาขุดหมดบ้านพี่น้องกลัวพี่น้องพันโต เห็นไผมาเอาก็เป็น100 200อยู่นี่เด้อพี่น้องวางเดียวนี่ ใครแต่เจ้าของเขาบ่ให้พี่น้องเอ้ยเขาก็เป็นญาติๆกันกะ เขาก็บ่อันนั้นเนาะบ่ได้ว่าหยังพี่น้องเอ้ย พี่น้องกันหมดนี่เขามาขุดกันเนาะ อ๋อสำหรับคลิปนี้บ่าวโตก็ขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย อ่ะ สบายดีพี่น้อง
ก็บ่เห็นบัด